รีโว่หมูป่าล้อแม็กเวล แต่งยีราฟแคะ งบผ่อน 8,000 ไอเสมรถซิ่ง จัดให้ครับพี่น้อง มาสวัสดีครับ พ่อกับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีมา หน้าล้อแม็กเวล ยางยีราฟ หน้าบันไดข้างเป็นตัวเตี้ย แต่ว่าแต่งยีราฟแคระนี่ นะกุญแจ 3 ดอก เลขไมล์ 28,000 โล เกียร์ 6 สปีด เป็นตัว Z Edition นะไมล์โคตรน้อยเลยคันนี้ผู้ใดได้ไปโคตรคุ้มครับ ไมล์อย่างน้อย นะแต่งอย่างหล่อแต่งอย่างเทพ ท่อไทเทเนียม ปลายได นะ Z Edition ด้วย นะงบผ่อน 8,000 มาเลยจ้า ให้รีบให้ไวให้เร็ว หน้าหมูป่าหล่อๆเทพๆแบบนี้เลย นะโอ้เครื่องใหม่กริบ 20,000 โล ปี 22ฝากระโปรงไม่เคยถอดแม้แต่นิดเดียวนะจ๊ะ นะมาจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ไอเสมรถซิ่ง จัดให้ครับพี่น้อง พี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดไหนคอมเมนต์บอกไอเสมครับ เป็นกำลังใจให้ไอเสมแล้วก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด ไอเสมของแท้ ไอเสมคนจริง ไอเสมจัดให้ ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน โคตรสุดเลยวัยรุ่น